อุตส่าห์ปลูกทุเรียนมาตั้งนาน แตกยอดใหม่ทีไร ยอดก็แห้งแล้วหลุดร่วงลงทุกทีทุกที จะแก้ไขยังไงดีคะ วิธีการแก้ไขทุเรียนที่แตกยอดใหม่ แล้วยอดแห้ง แล้วก็หัก
อาการยอดแห้งหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยนะคะ ที่มีคนถามกันเยอะคนสงสัยว่าทำไมทุเรียนแตกยอดมาแล้วยอดมันแห้ง มันไม่โตไปไหนมาไหนนะ
สาเหตุก็จะมาจากการใส่ปุ๋ยในขณะที่ทุเรียนแตกยอดเป็นเม็ดข้าวสาร หรือว่าเป็นก้านไม้ขีด เป็นหางปลาเล็กนั่นเอง
แบบนี้แบบนี้
ตอนนี้ถ้าหากว่าใส่ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ตาม มันจะทำให้รากของทุเรียนแห้ง แล้วก็ทำให้ยอดแห้ง และยอดก็จะหลุดร่วง เพราะฉะนั้นไม่ควรใส่ปุ๋ยขณะที่ทุเรียนแตกยอดอ่อนๆ จะต้องรอจนกระทั่งเป็นใบดาบใหญ่แล้ว จึงใส่ปุ๋ยเม็ดได้ และไม่ควรใส่เยอะจนเกินไป หรือใส่บ่อยเกินไปนั่นเอง และนอกจากยอดจะแห้งแล้ว ใบของเขาก็จะไหม้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังเรื่องนี้ อย่าเผลอเห็นทุเรียนแตกยอดแล้วก็อยากให้มันงามเพิ่มขึ้น เหมือนอย่างที่ครูอ้อยเคยทำนะคะ ช่วยกดติดตามครูอ้อยและกดรับแจ้งเตือนด้วยนะคะ